เปิด 6 ลูกสาวคนดังโตทันแม่กลายเป็นคู่ซี้คู่เหมือนที่แทบแยกกันไม่ออก ลูกชอบทำอะไรแม่ก็คอยสนับสนุนอย่างเต็มที่ เติบโตมาแบบมีคุณภาพเลยทีเดียวค่ะ คนที่ 6 น้องแสนดี ลูกสาวสุดที่รักของโอภักจิรา ยิ่งโตก็ยิ่งสวยจริงๆ แถมมากความสามารถเป็นเด็กกล้าแสดงออกที่เก่งทุกด้าน ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเดินแบบและรีวิวสินค้าเรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อเป็นซุปตาเลย โดยแม่โอก็คอยผลักดันทุกความฝันของลูกสาวมาตั้งแต่เล็ก จนตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้ว แม้น้องแสนดีจะบอกว่าตัวเองหน้าไม่เหมือนแม่ แต่พอแม่หยิบภาพสมัยสาวๆมาเทียบกับลูกทำเอาพี่ๆชาวเน็ตเข้ามาช่วย confirm ความเป๊ะราวกับจับผิดภาพเลยล่ะค่ะ คนที่ 5 น้องนิลิน ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของหนิงปณิตาที่เรียกได้ว่าถอดคุณแม่มาได้เป๊ะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยความสามารถด้านการแสดงและการเรียนที่ดี มีแม่หนิงคอย support ในทางที่ชอบ ซึ่งน้องนิรินกับแม่หนิง ถือได้ว่าเป็นแม่ลูกคู่ซี้ที่ตัวติดกันตลอด จนนิริน cover เป็นคุณแม่ได้อย่างน่ารัก
นิลินไปอาบน้ำค่ะ นิลินค่ะ ไปอาบน้ำค่ะ
acting เหมือนจนต้องขยี้ตารัวๆ แถมสองแม่ลูกยังควงกันเที่ยวต่างประเทศ feel เพื่อนสาวเพราะน้องนิลินตัวสูงเกือบเท่าแม่แล้ว ขณะที่แม่หนิงก็หน้าเด็กลงเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ คนที่ 4 น้องปีใหม่ โตเป็นสาวทำงานคู่แม่แอปทักษะออนได้แล้ว ออร่าเต็มเฟรมสุดๆ รับบทพรีเซนเตอร์คู่แม่ลูกอย่างเป็นทางการ ซึ่งผลงานของน้องปีใหม่ก็ระดับมืออาชีพเลย ถือเป็นดาวดวงใหม่ประดับวงการที่น่าจับตามองมาก ทำงานได้อย่างคล่องแคล่วตาม brief เป๊ะๆ ไม่เคอะเขินเป็นหนูน้อยที่สวยเก่งครบเครื่องมาก ยิ่งโตก็ยิ่งดูหวานเหมือนคุณแม่จริงๆ ลูกสาววัย teen แต่ละช็อตสะดุดตามองเพลิน สวยได้แม่คำนี้สำหรับปีใหม่คือใช่เลยค่ะ คนที่ 3 น้องแพรวออร่าเชิดฉายตามรอยความสวยของคุณแม่ตุ๊กชนกวนันท์เมื่อได้เห็นความสวยในวัยสาวของน้องแพรวแบบชัดๆ นึกว่าคู่แฝดเหมือนกันมาก นอกจากความสวยแล้วน้องแพรวก็ยังมีความสามารถพิเศษอีกหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบเล่นสเก็ต ออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าเก่งเกินเด็กอายุ 15 ไปไกล ซึ่งแม่ตุ๊กก็เลี้ยงลูกดีมาก ตอนน้องโตเป็นสาวก็จัดพิธีแหม่เมื่อนหรือเหมือนแม่ถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นหญิงให้แก่กันด้วยค่ะ คนที่ 2 น้องนาวา ลูกสาวคนสวยของอ้อมพิยดา โตเป็นสาววัย 11 ปีเข้าสู่วัย teen อย่างเต็มรูปแบบทำเอาแม่อ้อมถึงกับออกปากเองเลยว่าแอบใจหายอยู่ไม่น้อย ลูกสาวโตไวเหลือเกิน ความสวยไม่ธรรมดาฉายแววนางเอกมาเลย มองมุมไหนก็เป๊ะ สูงยาวเข่าดี เพราะแม่อ้อมเองก็ดูเป๊ะราวกับสตาฟเอาไว้ ซึ่งความสามารถของน้องนาวาก็มีเยอะจริงๆ เก่งทั้งศิลปะและยังชื่นชอบการร้องเพลงกับการเต้นอีกด้วยค่ะ คนที่หนึ่งน้องรียา สวยวันสวยคืนจริงๆ เป็นลูกสาวที่มีความละม้ายคล้ายแม่ธัญญาและพ่อเป๊ก เวลายิ้มคือถอดหน้าแม่ธัญญามาเลย เป็นสาวสะพรั่งแล้วตัวสูงและน่ารักสดใสมองเพลินมากๆ เริ่มฉายแววความชอบด้านการเต้นมีความเป็นไอดอลเกาหลีอยู่ในตัวไม่น้อย ดูน่ารักและเท่ในเวลาเดียวกัน และน้องรียาก็ยังเป็นเพื่อนกับชิกิต้าด้วย เห็นสองสาวเดินด้วยกันแล้วอยากเห็นโมเมนต์เต้นด้วยกันขึ้นมาเลยล่ะค่ะ